ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
จะเป็นใครมาจากไหนกูไม่สนใจ แต่ขอให้มึงรู้ไว้เถิดว่า วาระสุดท้ายของมึง <laughs> มาถึงแล้ว
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
มึงไหวไหม
ไม่ไหวอ่ะ
ไหวก็ดีแล้ว มึงรู้ใช่ไหมว่าไหวของกูหมายความว่าไง
น้อง รอพี่แป๊บนิดเดียว เดี๋ยวกูมา <laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก ไม่ขนามือพี่เลย <laughs> ทีหลังขอเก่งกว่านี้หน่อยนะ <laughs> พี่บอกตรงๆ นี่มันทางของพี่ชัดๆ